ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะเวอร์จิล ฟานไดค์นะคะกำลังหลักของลิเวอร์พูลนะคะ ได้ออกมาอัปเดตเรื่องความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับสัญญาใหม่ของเขานะคะกับสโมสรค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเวอร์จิล ฟานไดค์เนี่ยเหลือสัญญากับทางลิเวอร์พูลเนี่ยถึงเพียงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่ามีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ ส่วนตัวเขานะคะขอโฟกัสแค่เรื่องในสนามเท่านั้นนะคะ ซึ่งฟานไดค์เนี่ยก็ได้บอกว่าผมสามารถพูดได้ว่าการเจรจายังมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ผมไม่รู้รายละเอียดมากนัก ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะ และผมเนี่ยก็โฟกัสเต็มที่กับลิเวอร์พูลนะคะ อยากจะพาทีมเนี่ยชนะในเกมที่รออยู่ข้างหน้า ไม่มีอะไรนอกจากนี้ผมรู้สึกดีมากทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ ผมกำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอล ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่กำลังมีการเจรจากับคนที่เหมาะสม และเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจพวกคุณเนี่ยก็คงรู้เช่นกันค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เอริก เทนฮากนะคะกุนซือของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ยอมรับว่าเจ้าตัวเนี่ยตื่นเต้นนะคะ ที่จะมีโอกาสได้ดวลฝีมือกับโจเซ่ มูรินโญ่นะคะ ในศึกยูโรปาลีกค่ะ ซึ่งทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีคิวบุกไปเยือนเฟเนบาเช่นะคะในยูโรปาลีกสัปดาห์นี้ ซึ่งทางฝั่งของเอริก เทนฮากเองเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่ามันเป็นเกมใหญ่ของทั้งสองทีมนะคะ แล้วก็ผมก็สนุกที่จะได้เผชิญหน้ากับมูรินโญ่เขามักจะมีทีมที่ดีอยู่เสมอนะคะ เขาคือผู้ชนะและก็คว้าแชมป์มาแล้วมากมาย เป็นแบบอย่างให้กับโค้ชหลายคนนะคะ ดังนั้นผมเนี่ยจึงสนุกมากที่จะได้ดวลฝีมือกับเขานะคะ ก็หวังว่าเอริก เทนฮากเนี่ยจะทำฟอร์มทีมออกมาในนัดนั้นเนี่ยได้สนุกอย่างที่พูดจริงๆนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มิเกล อาร์เตต้านะคะ เฮดโค้ชของอาร์เซนอลนะคะ ยอมรับว่าเป็นห่วงนะคะ ถึงอาการบาดเจ็บของริคาโด คาราฟิออรีนะคะ ที่เจ็บจากเกมที่ชนะชัคตาโดเนตนะคะ ซึ่งทางฝั่งของคาราฟิออรีนะคะ ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 72 นะคะ ในเกมที่ไอปืนใหญ่เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะชัคตาไปที่ 1-0 นะคะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งทางฝั่งของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็ยอมรับว่าอาการเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าคาราฟิออรีเนี่ยรู้สึกบางอย่างและไม่สามารถเล่นต่อได้นะคะ ดังนั้นมันค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง ผมยังไม่รู้ว่ารุนแรงแค่ไหนแต่มันเนี่ยไม่ใช่ข่าวดีเลยนะคะ ซึ่งคาราฟิออรีเนี่ยลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปแล้วทั้งหมด 10 นัดในฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็ทำไปทั้งหมด 1 ประตูก็ขอให้อาการบาดเจ็บเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงมากแล้วก็หายเจ็บกลับมาช่วยทีมไวๆค่ะ และเรามาต่อที่ข่าวของฝั่งไทยลีกกันบ้างนะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ยอดทีมแห่งรีโวไทยลีกนะคะ ตอนนี้ได้กลายเป็นสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุดนะคะ ของอาเซียนในฤดูกาล 2024-2025 ค่ะจากการเปิดเผยของอาเซียนฟุตบอลนะคะซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด 10 ทีมนะคะที่มีมูลค่าสูงสุดของอาเซียนซึ่งเบอร์1เนี่ยคือปราสาทสายฟ้าหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะที่ครองตำแหน่งนี้ด้วยมูลค่าสูงถึง 12.03 ล้านยูโรค่ะหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 435.7 ล้านบาทนั่นเองค่ะซึ่งอันดับที่2เนี่ยนั่นก็คือทีมยาโฮนั่นเองนะคะแล้วก็3อันดับถัดมาเนี่ยก็เป็นสโมสรจากไทยลีกทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดนะคะการท่าเรือ FC แล้วก็ True Bangkok United นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะคะเพิ่งจะเปิดบ้านชนะโปฮังสติลเลอร์นะคะทีมจากเคลีกเกาหลีใต้นะคะได้เป็นครั้งแรกในเวทีชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะคะเก็บเป็นทั้งหมด7แต้มแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะคะในศึก ACL นะคะโดยที่จะมีโปรแกรมลงเล่นอีกทีนะคะนัดที่4เนี่ยไปบุกเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะวันพุธที่6พฤศจิกายนนะคะเวลา 5 โมงเย็นก็รอติดตามกันนะคะเป็นทีมเก่าของพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันด้วยมารอดูกันว่าการกลับไปเจอกันครั้งนี้เนี่ยบุรีรัมย์นะพี่อุ้มธีรทรเนี่ยจะทำประตูใส่โยโกฮาม่ามารินอสหรือเปล่าค่ะ และเรามาต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนไปแล้วนะคะเรามาพูดถึงนักเตะนะคะที่มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนในฤดูกาล 2024-2025 กันบ้างค่ะซึ่งทางฝั่งของศุภชัยใจเด็ดนะคะกองหน้านะคะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็ทางเจชนาทิพย์สงกระสินนะคะกองกลางจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะคะเป็น2ผู้เล่นไทยที่ติดท็อป 10 นะคะนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนฤดูกาลนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดอันดับออกมานะคะซึ่งในอันดับแรกเนี่ยก็เป็นของทางฝั่ง Lion City Sailors นะคะทีมในพรีเมียร์ลีกสิงคโปร์นะคะที่อยู่อันดับที่1นะคะแล้วก็ถัดจากนั้น8อันดับเนี่ยเป็นนักเตะจากไทยลีกนะคะทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บิโซลี่นะคะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะแล้วก็อันดับที่3นะคะก็คือลูคัสคริสปิมนะคะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อันดับที่4นะคะศุภชัยใจเด็ดนะคะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้เนี่ย 43.5 ล้านบาทนะคะแล้วก็อันดับที่5เนี่ยชนาทิพย์สงกระสินนะคะ BG ปทุมยูไนเต็ด36 ล้านบาทค่ะแล้วก็อันดับต่อๆไปก็สามารถไปดูได้นะคะเพราะว่าทางฝั่งของอาเซียนฟุตบอลนะคะก็ได้ทำการจัดอันดับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น2นักเตะไทยที่ติดท็อป 10 เลยทีเดียวค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย